Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Montale นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ฝรั่งเศส ซึ่งเพิ่งเกิดกำเนิดมาไม่นานนี้เองนะครับก็ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะเป็นน้ำหอมแบรนด์ niche อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งไม่เคยได้ลองมาก่อนเลยครับแต่ว่าเห็นขวดเนี่ยแล้วก็เห็นตัวกลิ่นนะครับรู้สึกว่าน่าลองนะครับเพราะว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นกาแฟด้วยคือเป็นคนชอบกินกาแฟไงก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นน้ำหอมกลิ่นกาแฟแรงๆนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะก็เลยได้มาเป็นตัวนี้ครับ Ristretto นะครับ Intense Cafe นะครับ Ristretto Intense Cafe นะตัวนี้เนี่ยเขาออกวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเก้า นะครับในรูปแบบของ Eau de Parfum นะมีทั้งหมด สอง ขนาดคือ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับคอนเซปต์ก็จะเป็น Oriental Vanilla Fragrance for Unisex นะครับตัวนี้เนี่ยแต่ถึงแม้กลิ่นคอนเซปต์จะเป็น Oriental Vanilla นะครับแต่ว่า Top Note ของเขาเนี่ยจะเป็น Coffee นะครับแล้วก็ Turkish Red Rose นะครับหรือว่าดอกกุหลาบแดงจากตุรกีนั่นเองนะครับแล้วก็ Middle Note เป็น Roast Coffee Bean นะครับก็คือเม็ดกาแฟคั่วบด อีกแล้วนะครับเป็นเม็ดกาแฟเลยนะครับทั้งสองตัวเลยทั้ง Top Note และ Middle Note เลยแล้วก็ French Rose นะครับหรือว่ากุหลาบฝรั่งเศสนะครับตามมาด้วย Woodsy Note นะอืมส่วน Base Note นะครับจะเป็นวานิลาคาราเมล White Musk และ Amber ครับกลิ่นนะครับเป็นอย่างไรเมื่อวานก็คือลองมาแล้วทั้งวันนะแต่วันนี้จะมารีวิวอีกรอบนึงนะครับก็แบ่งเป็น ลักษณะเป็นขวดแบ่งแบบนี้มานะครับตัวนี้ Intense Cafe นะครับจะบอกว่ากลิ่นเปิดออกมาเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่เป็นกาแฟค่อนข้างแรงนะคือ กาแฟพุ่งมากนะครับเป็นกาแฟที่มีความแรงมีความหนักแล้วก็มีลักษณะของกาแฟที่เหมือนกาแฟคั่วอยู่ในร้านเลยแล้วแบบมีความขมๆนะนิดหนึ่งด้วยนะครับตามมาด้วยกลิ่นคาราเมลซึ่งเป็นคาราเมลที่หวานและอมขมแบบเป็นกลิ่นไหม้ชัดเจนมากๆนะครับตามมาด้วยวานิลาและกุหลาบซึ่งกุหลาบเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนแต่ว่าออกมาเนี่ยไม่ได้แรงเท่ากาแฟนะคือมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเราเหมือนเอากาแฟสาดใส่ตัวเองแล้วก็มีกุหลาบมาอยู่ข้างๆอะไรประมาณนี้คือมันจะได้กลิ่นเป็นกุหลาบชัดเจนมากๆแล้วก็มีกาแฟนะครับที่ค่อนข้างเข้มเลยทีเดียวกลิ่นที่เป็นกาแฟนะครับตอนแรกๆจะเป็นลักษณะของกาแฟที่คั่วค่อนข้างร้อนๆมีความเข้มเหมือนเอสเปรสโซ่เลยคือมีความเข้มมีความขมมีความเป็นกาแฟที่หนักแน่นมากๆนะครับตามมาด้วยกลิ่นที่เป็นกุหลาบเนี่ยจะเป็นกุหลาบที่เป็นเนื้อเดียวกับกาแฟเลยนะครับคือจะเป็น ลักษณะของดอกกุหลาบที่มีความคมความชัดแล้วก็มาระดับเดียวกับกาแฟเลยแต่ว่ากลิ่นกาแฟจะเด่นกว่านิดนึงนะตรงนี้นะครับวานิลาบวกคาราเมลตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ากลิ่นวานิลาเนี่ยจะค่อนข้างไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แต่ว่าตัวคาราเมลเนี่ยจะค่อนข้างชัดนะครับคือจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่เป็นลักษณะเหมือนกับน้ำตาลที่มีความไหม้อยู่เบาๆเลยทีเดียวนะครับตามมาด้วยกลิ่นที่ผสานมาด้วยมัสและกลิ่นที่เป็นอัมพันนิดๆนะคือมันจะออกเป็นกลิ่นอุ่นๆนิดๆนะครับเป็นลักษณะของกาแฟที่มีความอบอุ่นมีความ อร่อยและมีความโรแมนติกอยู่ในเนื้อกลิ่นนะครับ กลิ่นพอ stable แล้วนะครับบนผิวจะเป็นกลิ่นกาแฟชัดเจนมากๆนะเป็นกาแฟที่ยังเข้มอยู่นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของไม้ด้วยคือลักษณะเนี่ยจะเหมือนกับวางกาแฟบนโต๊ะไม้เลยทีเดียวแล้วก็จะมีแบบกลิ่นของดอกกุหลาบโชยมาเบาๆตลอดเวลาเลยนะครับกลิ่นตรงข้อพับนะครับเป็นกลิ่นที่เป็นกาแฟแล้วก็จะเป็นกาแฟที่มีความไหม้ด้วยนะครับนิดนึงนะแล้วก็มีความหวานน้อยแต่ว่ากลิ่นของข้าวพับตรงนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ฉีดเนื่องจากว่ากลิ่นของเขาเนี่ยติดประมาณสามสิบนาทีก็หมดแล้วนะครับคือไม่ค่อยแรงแล้วก็ไม่ค่อยทนด้วยนะครับแต่ว่ากลิ่นเสื้อผ้าเนี่ยอันนี้แนะนำให้ฉีดเลยนะครับกลิ่นเปิดตอนแรกบนเสื้อผ้าเนี่ยจะออกเป็นกลิ่นกุหลาบที่ชัดเจนนะกาแฟอาจจะไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่นะครับแต่พอผ่านไปนานๆเนี่ยกลิ่นมันจะคล้ายๆกับกาแฟที่มีความเป็นครีมอ่ะอยู่บนเนื้อผิวนะครับแล้วก็ตามมาด้วยกลิ่นกุหลาบซึ่งมันจะเบากว่าบนผิวนิดนึงนะอืมตรงนี้นะครับอยู่นานมากๆเลยนะครับนานกว่าสิบชั่วโมงเลยบนเสื้อผ้านะเป็นกลิ่นที่แนะนำให้ฉีดบนเสื้อผ้าด้วยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าต้องการให้มันติดทนนานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าบนผิวก็น่าจะพอแล้วนะซึ่งเดี๋ยวถ้าฟังรีวิวไปสักพักจะรู้ว่าบางทีฉีดแค่บนผิวเนี่ยพอแล้วนะไม่ต้องบนเสื้อผ้าก็ได้นะครับตรงนี้คะแนนของ scent นะครับตรงนี้นะครับให้อยู่ที่นะครับ สี่จุดห้า คะแนนครับเป็นคะแนน scent ที่ nice scent เลยทีเดียวเป็น scent ที่ผมชอบนะครับ scent ที่ดีมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้ให้ความรู้สึกทั้งโรแมนติกทั้งอบอุ่นแล้วก็มีความแบบมันไม่เชิงเซ็กซี่แต่มันเป็นเสน่ห์ที่แบบว่าดูเหมือนน่าเข้าหาแล้วก็มีความอบอุ่นมีความ romance อยู่ในตัวเนื้อนะครับตัวนี้นะครับก็เลยให้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับ สี่จุดห้า นะครับหักไปนิดนึงเรื่องกาแฟนะครับคนที่เป็นคนที่มีความแบบแพ้กาแฟหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ไวต่อกลิ่นกาแฟเช่นเวลาได้กลิ่นกาแฟจัดๆแล้วจะเวียนหัวแบบนี้ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่ากลิ่นกาแฟตอนเปิดเนี่ยเข้มแบบเอสเปรสโซ่มากๆนะครับเข้มมากๆเลยทีเดียว versatility นะครับเนื่องจากว่ากลิ่นมีความ niche แล้วก็มีความ art สักขนาดนี้นะฮะก็เลยให้อยู่ที่ สามจุดห้า คะแนนครับเป็นอะไรที่น่าจะจำเพาะเจาะจงพอสมควรคือลักษณะของกลิ่นเนี่ยจะกลมกลืนไปกับร้านกาแฟนะครับการเดทที่มีความโรแมนติก Valentine's Day หรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มเสน่ห์ในงานที่ค่อนข้างมีความ elegant ต้องการความอลังการแล้วก็ความโดดเด่นลักษณะของกลิ่นเนี่ยมีความ punchy คือมีความแบบว่าหนักแน่นและพุ่งค่อนข้างแรงครับใช้ในออฟฟิศค่อนข้างยากนิดหนึ่งคือตอนเปิดเนี่ยกลิ่นจะแรงมากคือมันจะเหมือนกับคุณทำกาแฟหกกลางออฟฟิศเลยอ่ะคืออย่างนี้นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นออฟฟิศเนี่ยแนะนำนะครับฉีดทิ้งไว้สักประมาณสามสิบนาทีแล้วค่อยเดินเข้าออฟฟิศจะโอเคกว่าคือกลิ่นมันจะออกละมุนกว่านะครับคือลักษณะกลิ่นกาแฟช่วงท้ายๆนะครับหลังจากประมาณสักสามสิบนาทีไปแล้วมันจะอยู่ระดับที่ค่อนข้างจะน่ารักพอสมควรนะครับเหมือนเป็นไอกาแฟกรุ่นๆออกมาจากตัวแบบถ้วยกาแฟที่เรากินอะไรประมาณนี้นะครับคือกลิ่นจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่เหมือนตอนเปิดนะแต่ว่ากลิ่นกุหลาบนี่ยังคงแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวตรงนี้เนี่ยให้คะแนน versatility อยู่ที่ สามจุดห้า แล้วก็คะแนนของ performance นะครับอยู่ที่ สี่ คะแนนนะครับ เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยมีความฟุ้งกระจายเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอย่างชัดๆนะครับ แล้วชั่วโมงที่สามกลิ่นจะเริ่ม drop ลงไปหน่อยนึง แต่ว่าก็ยังได้กลิ่นอยู่นะ แต่ว่ากลิ่นจะกระจายตัวสักประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ คือไม่ได้กระจายตัวไกลนะฮะ แต่ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกัน คือถ้าดมประมาณแบบหนึ่งฝ่ามือสองฝ่ามือประมาณนี้ใกล้ๆนะครับ ก็จะรู้สึกได้เลยนะครับว่ากลิ่นเนี่ยจะเป็นอะไรที่มีความชัดเจนมากๆนะครับ คือจะเป็นกลิ่นที่มีความชัดเจนอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าระยะการกระจายตัวนั้นจะไม่ได้ไกลมากนะฮะ ดังนั้นจึงให้คะแนนของ performance อยู่ที่ สี่ คะแนนครับ คือเป็นการกระจายตัวที่ดีนะครับ มากๆเลยทีเดียวนะครับ long lasting นะครับ ตรงนี้นะครับ กลิ่นเนี่ยจะมีอยู่ สอง ระยะ ระยะที่หนึ่งคือ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นระยะที่กลิ่นจะลักษณะคล้ายกาแฟเอสเพรสโซ่แล้วก็มีความเข้มข้นของดอกกุหลาบค่อนข้างเยอะนะฮะ เรื่องของความหวานความครีมคาราเมลอะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นรองไปเลยนะครับ กลิ่นจะออกไปในทางขมกาแฟด้วยนะฮะในช่วงนี้กลิ่นค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวกาแฟ ส่วน สี่ ชั่วโมงไปแล้วนะครับ กลิ่นตรงนี้นะครับจะจบคล้ายๆกับลาเต้เลยครับ คือจะเป็นลักษณะของกาแฟที่มีความอ่อนลงนะฮะ มีความละมุนของตัววานิลามัสและตัว amber ชัดเจนขึ้นนะครับ มีความเป็นไม้ที่มากขึ้นแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันจะคล้ายๆลาเต้ใส่นม แล้วก็จะมีคาราเมลบางๆนะฮะออกมานะครับ ตรงนี้กลิ่นกุหลาบก็ยังคงสม่ำเสมอ คืออันนี้นี่เด่นเรื่องกลิ่นกุหลาบนะครับ คือกลิ่นกุหลาบเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ออกมาแซงกลิ่นกาแฟ แต่จะเป็นอะไรที่แบบว่าออกมาตลอดเวลานะ คือเราจะได้กลิ่นกุหลาบแทรกกาแฟตลอดเวลาเลย คือเป็นการปรุงกลิ่นที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นคาเฟ่และ rose คือแบบสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ากลิ่นคล้ายๆกับตัว Tom Ford Cafe Rose มากๆนะครับ แต่ว่า Tom Ford Cafe Rose เนี่ยจะเป็นอะไรที่กลิ่นมันจะค่อนข้างคลุมเครือนิดนึง คือกาแฟจะบางๆนะครับ rose เบาๆอะไรประมาณนี้นะ ตัวนี้นะครับคือชัดเจนสะใจเลยนะครับ มาทั้งกาแฟมาทั้งกุหลาบเลยนะครับ long lasting นะครับ หรือว่า longevity ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ที่ ห้า ดาวเลยครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะบอกว่าติดผิวนานกว่า สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าดมอย่างเงี้ย คือเราดมประมาณแบบประมาณเนี้ยครับ จะได้กลิ่นตลอดเวลาเลย แล้วก็ขณะที่แบบว่ากลิ่นมันเหมือนกับจะไม่ได้กลิ่นแล้วนะครับ แต่ว่าบนเสื้อผ้าเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะ กลิ่นก็ยังติดนานอยู่ แล้วก็บนผิวเนี่ยเหมือนจะไม่ได้กลิ่นแล้ว แต่พอเอาจมูกไปใกล้ๆผิวคือติดผิวอย่างนี้นะครับ กลิ่นกลับเป็นกาแฟที่ค่อนข้างชัด แล้วก็ให้ความขมอยู่นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นกุหลาบด้วยนะ คือเป็นอะไรที่กลิ่นติดผิวนานมากๆจริงๆครับ แล้วก็กลิ่นตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าไปอาบน้ำนะ จะบอกว่าผมเทสเนี่ยประมาณสัก เก้าโมงสิบโมงนะครับ แล้วก็ถึงเวลาเนี่ยเราไปอาบน้ำตอนประมาณสักเกือบเที่ยงคืนนะประมาณเนี้ย จะบอกว่ากลิ่นก็ยังอยู่นะครับ ยังโชยออกมา แต่ว่าไม่ได้แรงมากนะ คือเป็นกลิ่นแบบเบาๆนะ เหมือนแบบว่ามีกาแฟบางๆนะครับ ออกมาแล้วมีกลิ่นกุหลาบนิดๆนะครับ เสริมอีกสักนิดนะครับสำหรับอากาศที่ค่อนข้างหนาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะกับอากาศที่ค่อนข้างหนาว แล้วก็ไปในทางที่แบบว่าเย็นๆนิดนึงนะครับ ในที่ร่มแล้วก็ลักษณะของการติดบนผิวเนี่ยบางทีเนี่ยกลิ่น skin scent เนี่ยจะออกเป็นอะไรที่ดู ผมว่านะคือก skin scent เนี่ยเป็นอะไรที่ดูดีมากๆเลยนะคือมันเหมือนกับเราแบบมีกลิ่นกาแฟบางๆอยู่บนผิวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะค่อนข้างมีไอเย็นๆบางๆด้วยนะบางทีอ่ะคือบางทีดมจะรู้สึกเหมือนมีไอเย็นๆบางๆนะแต่ว่ามันจะไม่ได้เยอะมากนะครับตัวนี้นะเป็นอะไรที่ skin scent ก็เซ็กซี่เหมือนกันนะราคานะครับของ Montale Ristretto Intense Coffee ตัวนี้นะครับก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับเห็นโพสต์ขายอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน กว่าบาทนะฮะตัวนี้แต่ว่าราคานี้จะบอกว่าไม่มีในประเทศไทยนะเพราะว่าน่าจะเป็นการแบบหิ้วเข้ามาหรือไม่ก็เอาสั่งออนไลน์มาอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมก็เลยได้ไปดูที่ราคาของ Montale นะครับชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท มอนทาเล่ เพอร์ฟาร์มส์ ดอท คอม นะครับตัวนี้นะก็ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับก็จะขายอยู่ที่แปดสิบยูโรนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะจะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ายูโรซึ่งจะบอกว่าราคาประมาณ ห้าพัน กว่าเองนะครับซึ่งเป็นน้ำหอมนิชซึ่งราคาค่อนข้างถูกเลยทีเดียวผมว่าเป็นราคาค่อนข้างถูกเลยอ่ะคือ ห้าพัน กว่าบาทที่เป็นน้ำหอมนิชและแบบว่ากลิ่นเข้มข้นขนาดนี้มีความแปลกแหวกขนาดนี้นะเป็นอะไรที่แบบว่าหาได้ยากครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เออลองแล้วรู้สึกว่าประทับใจจริงๆครับตัวนี้นะครับสำหรับ Montale นะก็เป็นอะไรที่น่าจะมีรีวิวในช่องนี้อีกหลายๆตัวเลยทีเดียวสำหรับแบรนด์นี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Montale Ristretto Intense Coffee ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรหรือว่าใครเคยใช้เคยลองนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังสามารถติดตามกันได้ผ่านทาง Facebook และ Instagram แอท InScentsTH ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันบาย
Love me right. Someone's gonna love me right.